คือคือหน้างาน
ตรงนี้ด้วยครับ แฟน
ผมเห็นคุณบ่อยในเอ็กนะคุณอ่ะ
ขอหัวใจหน่อย
หัวใจหัวใจหวานหวานที่นึงนะ
ขอบคุณนะ น่ารักมาก
หวานจับขาเลย
วิ่งเขือทีนึง
พบกันตรงนู้นจะได้ไม่เห็น เอาค่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายจะไปตรงนู้นนะคะไปตรงนู้นกัน เพิ่งมาค่ะเดี๋ยวเพิ่งมาขอให้น้องไปก่อน
เนี่ยสื่อเหรอ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป นะครับ วันนี้ต้องต้องวนสองภาษาเลยไปงานไปงานมอก็ภาษาอังกฤษอันนี้มาภาษาไทยแล้ว จ๋าจ๋า อย่าพูดดังว่าสวยแม่นะ แม่ปั้นมาให้หล่อ
หล่อไหมคะ แบบนี้ค่ะ
จ๋า เอาฝั่งมาก็ได้ ข้างหลังข้างหลัง มากันเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอขอบคุณข้างบนหน่อยนะ
เอาไปเมื่อวานวันพ่อปลาละคร
ก็บอกแล้วไงว่าพ่อกำลังฟ้า ผมต้องมีสติในการถ่ายรูปนะ มีแต่รูปยิ้มมาตอนนี้
ขอเท่ๆหน่อย
อ่ะเท่
ขอจิกกล้องแตก หล่อมากหล่อที่สุด
ๆเนี่ยมันจะเท่ได้ยังไงล่ะ
เร็วหล่อมาก
โอ้สิบปีหรอ ดูแบบ จ๋ามันมี ตัวโตขนาดนี้นะ
อืม มี
อย่างเงี้ยต้องรู้อย่างเงี้ย เราจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย หรอได้เหรอ
บ๊ายบาย
แมวแมวแมว
เหนียวค่ะ
โอเคฉันก็เขินเป็นนะ ขอให้หายไวนะ ที่มาหาวันนี้
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม วันนี้เหนื่อยไหม
ไม่รู้วันนี้โอ๊ย ตอนเนี้ยตอนเนี้ยฉันสะพายหลายบ้านแล้วนะ งานนี้หน่อยเหรอ ให้หัวใจหัวใจ
บัดดอยคิดถึงแล้วขอบัดดอยหน่อยบัดดอยคิดถึงแล้ว
บนดอยหน่อยบนดอยหน่อย
หล่อค่ะ ขอกำลังใจในการตอบ
พูดอะไรเดี๋ยวไปหาบนดอยก่อน
อุ้ยแรงมาก
เนี่ยถ้าถ้าผมมีลูกยิ้มแล้วบอกตอนนี้เลย เรามันหล่อเท่อยู่แล้ว
เออ
มันไม่ได้อ่ะ ได้ได้ อ่าทุกคนขอพูดถึง Pit Babe The Series หน่อยแล้วกัน อี พี หน้าอย่าเพิ่งด่ากันนะ
เขาจะเอาลูกเรากลับบ้าน
ไม่ ถ้าพวกคุณดูตัวอย่างกันรู้พวกคุณก็เริ่มเริ่มด่าเจเบฟแล้วเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่คุณต้องมองดูมุมมุมมุมของเบฟมากหรือว่าเขาเป็นคนปกติเนี่ยเขาเป็นคนแบบเออเชิดแบบไม่ไม่สนใครอยู่แล้วแล้วต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยมันก็นิดนึงอะนะ ทำร้ายพวกเรา เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า หวานหวานหวานต้นแล้วก็ขมปลาย
แล้วจะหวาน
มันมีอยู่แล้วไม่งั้นเขาจะมีเพลง Better Me มาทำไมล่ะ มันมันคงไม่ใช่แค่ อี พี เดียวหรอกใช่ไหมคุณแม่อยู่ไหนเอ่ย อ่ะให้หัวใจโอ้โหเสียง เสียง มันติดอ่ะ ไม่เหรอ บอกให้ ข้างบน
พาเวล พาเวล พาเวลบอกรักโปรแฟนด้วย
อ่าบอกรักแฟนก็รักนะเตง
โอ้ยรักเหมือนกันนะเตง
บอกแล้วครับรักมาหมีนะ ขอบคุณนะครับที่มาหากัน เยอะมาก เยอะมาก
รักนะ
อะไรนะจ๊ะ อ๋อ
พาเวล
บ๊ายบายแล้วนะ อ๋อ ขอบคุณทุกคนที่มาหาวันนี้นะครับขอบคุณจริงๆแล้วก็งานหน้าถ้ามีเดี๋ยวผมรีบประกาศนะแต่มีตอนนี้คือมีแน่ๆคืออุดรก็ไกลหน่อย
ไกลเลยแหละ
ถ้าถ้าถ้าเห็นดอกไม้ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะขึ้นยากหน่อยเครื่องบิน
เอาไว้
นั่นไงอย่าไปพูดถึง
เธอพัฒนาความหล่อ
อ่ะโอเคเราค่อยๆมีจุดเริ่มต้น อ่าโอเค ไม่ผมผมผมนอนแล้วก็ดัดฟัน สู้ๆ
สาวอยากให้
อะไรนะ
เอาเวลอยากให้มาหาไหม
ยี่สิบสาม
สาวอยากไปปะ
มาสิครับทุกคนมาด้วยนะยี่สิบสามเลย
ตั๋วเครื่องบินให้
นะครับโอ้ย โอเคใช่ไหมแก๊งบนดอยโอเคนะ สิบวิมาเดี๋ยวผมจะสแกนขอโทษครับพี่ มามาสแกน ห้ามแซวนะเมื่อกี้หลังห้ามแซวนะ
พี่ก็รอรอรอผมอยากเองเด้
ฟังอันนี้เราฟังนะครับ หล่อมาก ลุกไว้ลุกไว้อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
จ๋า
แดดดี้ค่ะหล่อมากค่ะ
ทำได้ความจิ้มแม่ของพวกเธอเหรอ คนแม่